วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คุณพี่ท่านนี้เธอส่งข้อความมา เธอบอกว่า เธอได้พบรัก กับหนุ่มเยอรมัน เมื่อตอนที่เธออายุเยอะแล้ว เธอบอกว่าเธออายุ หกสิบ ปีนะคะ พบรักกับหนุ่มเยอรมัน แล้วก็เขาจะมาแต่งงานแล้วจะพาไปอยู่ต่างประเทศด้วย เอ่อ เขาและเธอนะคะ ได้ไปถามเอเจนซี่แล้วว่าการจะทำวีซ่าคู่สมรสเนี่ยที่จะไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่กับสามีเนี่ยต้องทำเอกสารแบบไหนอย่างไรบ้าง ทางเอเจนซี่เขาก็ให้คำแนะนำว่าคือจะต้องไปเรียนภาษาเพิ่มเติมนะคะภาษาขั้นพื้นฐานก่อนนะคะสอบ ภาษาขั้นพื้นฐานนะคะอ่านเขียนพูดหรืออะไรประ <coughs> หรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะก่อนที่จะทำการยื่นวีซ่า แล้วต้องไปสอบกับสถาบันที่ทาง ประเทศเขายอมรับด้วยนะคะ เธอก็เลยบอกว่าเธออายุตั้งหกสิบแล้วคือท้อใจมากในการที่จะไปเริ่มเรียนภาษานะคะภาษาอังกฤษเธอยังไม่ได้เลยนี่จะต้องมาเรียนภาษาเยอรมันเธอรู้สึกท้อท้อจังเลยไม่อยากแต่งงานแล้วไม่อยาก เอ่ออยากจะขอเลิกกับฝรั่งแต่ว่าแฟนก็ให้ อืมเขาเรียกอะไรนะแฟนก็ให้กำลังใจนะคะคือในเมื่อเธอไม่อยากไปอยู่ก็ น่าจะทำวีซ่าตัวอื่นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วใจเธอก็อยากไปอยู่ที่นู่นนะคะอยากที่อยู่อยู่ที่เยอรมันเพราะว่าจะได้ทำงานช่วยกันทำงานนะคะทำงานหาเงินช่วยกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่มันติดที่ตรงภาษานี่แหละที่ทำให้เกิดท้อหรือเกินแก่แล้วยังต้องมานั่งเรียน เริ่มเรียนใหม่แบบเนี้ยเธอ เธอบอกว่าการมีผัวฝรั่งไม่ใช่ว่ามีแล้วจะ ได้ไปบ้านเขาง่ายๆ ขั้นตอนมันเยอะแยะมากมายจนทำให้เธอท้อแต่แฟนเธอไม่ท้อก็ให้กำลังใจตลอดนะคะ ป้าแก้วก็เลยถามว่าทำไมถึงถึงเขาถึงไม่ย้ายมาอยู่เมืองไทย เอ่อพี่ท่านนี้บอกว่าแฟนบอกว่าเมืองไทยมันร้อนเขาไม่อยากมาอยู่คือถ้ามาเที่ยวในในช่วงสั้นๆน่ะเขาโอเคอยู่แต่ว่าถ้าจะให้ มาอยู่เลยเนี่ยเขาเขาก็อยู่ไม่ได้เขาไม่ชอบเมืองไทยนะคะ คือชอบในการที่จะมาเที่ยวแต่ว่าถ้าจะให้ มาอยู่เลยเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้นะคะเธอก็เลยอยากนำเรื่องนี้ มาเล่าสู่กันฟังแล้วมาขอกำลังใจว่า คนที่อยู่ประเทศเยอรมันเนี่ยที่แต่งงานไปอยู่เยอรมันการสอบขั้นพื้นฐานเนี่ยมันยากไหมแล้วไปอยู่ที่นู่นเราจะต้องไปเรียนภาษาเพิ่มอีกใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะคือ คือไม่ต้องไม่ต้องเยอรมันหรอกนะคะภาษาประเทศอังกฤษก็เหมือนกันนะคะคุณต้อง ไปสอบ เอ วัน นะคะความรู้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานนะคะหลังจากที่ ทำวีซ่าแต่งงานเข้าไปอยู่ในประเทศประเทศประเทศอังกฤษแล้วนะคะคุณก็ต้องไปสอบ บี วัน นะคะคือเป็น Advanced ภาษาที่ Advanced ขึ้นมาอีกนะคะ คือภาษาที่ต้องยากขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งในการใช้ชีวิตต่างๆ ในการเอาไปทำงานหรือไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้ามาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย และเราต้องทำงาน ภาษาเราก็ต้องมีบ้างในการที่จะพูดคุยกับเขารู้เรื่องเวลาเขาสั่งงานเรามาเราจะต้องรู้เรื่องว่าเออจะต้องทำแบบไหนอย่างไร ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่รู้เรื่องเลยกูดุมๆไปทำงานแบบนี้เขาก็ไม่เอานะคะ แล้วเวลาสอบสัมภาษณ์เขาก็จะสัมภาษณ์เรานะคะ เวลาทำงานสอบสัมภาษณ์เราให้เราทำเอ่อข้อสอบบททดสอบอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ พูดคุยกัน ถ้าเราไม่รู้เรื่องเลยจะให้แต่สามีพูดให้แบบนี้อย่างเดียวมันเขาก็คงไม่เอาเรานะคะ อย่างนี้ไงป้าแก้วก็ขอขอบคุณพี่ท่านนี้ที่นำเรื่องราวมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะคะ